ผู้อาวุโสเสียนสูดลมหายใจเย็นเขาเดาได้อยู่แล้วแต่เขายังคงรู้สึกถึงผลกระทบอันยิ่งใหญ่เมื่อเขาได้ยินจากปากของฮั่ววีเฮาเขาอดไม่ได้ที่จะพูดว่าวีเฮาวีเฮาเจ้ารู้หรือไม่ว่าจะต้องสูญเสียชีวิตไปกี่คนพลเมืองผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตไปกี่คนเราเป็นผู้พิทักษ์ทวีปไม่ใช่เพชฌฆาตฮั่ววีเฮาก้มศีรษะลงและกำหมัดแน่นทั้งหมดนี้เป็นความผิดของข้าผู้อาวุโสเสียนข้าจะไม่ผลักไสความรับผิดชอบของข้าออกไปแล้วท่านสามารถลงโทษข้าได้ในแบบที่ท่านต้องการแต่เราจะจัดการได้หรือไม่หลังจากที่เราออกจากภูเขาทางทิศตะวันตกแล้วการตรวจจับทางจิตวิญญาณของข้ายังคงมีประโยชน์สำหรับทุกคนหวังตงเอ๋อพูดขึ้นว่าฮั่ววีเฮาไม่สามารถถูกตำหนิได้ทั้งหมดผู้อาวุโสเสียนเธอกอดฮั่ววีเฮาแน่นในอ้อมกอดของเธอเธอพูดต่อว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นฮั่ววีเฮาค้นพบโกดังใต้ดินนั้นด้วยการตรวจทางจิตวิญญาณของเขาและเขาเสี่ยงความเสียหายต่อจิตวิญญาณของเขาเองด้วยการแยกอวตารทางจิตวิญญาณของเขาในวันนี้เพื่อที่เขาจะได้นำเราเข้าไปในโกดังใต้ดินนั้นแม้ว่าเขาจะอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายก็ตามเขาทำทุกอย่างเพื่อให้เราสามารถรวบรวมโลหะหายากได้เพียงพอสำหรับการพัฒนาของสำนักถังและสถาบันในอนาคตในเวลาเดียวกันเราต้องการดูว่าเราสามารถจัดการจักรวรรดิสุริยันจันทราทางใดทางหนึ่งเพื่อที่เราจะสามารถขัดขวางแผนการบุกรุกของพวกเขาในอนาคตฮั่ววีเฮานำทางเราหลังจากที่เราเข้าไปในโกดังใต้ดินแล้วเราพบว่าโลหะหายากถูกเก็บไว้ที่นั่นมันมีมากเกินไปในนั้นมากเสียจนจักรวรรดิสุริยันจันทราสามารถผลิตเครื่องมือวิญญาณสำหรับการทำสงครามได้อย่างง่ายดายเราเข้าไปข้างในลึกกว่านั้นจนกระทั่งถึงโกดังที่สามที่ซึ่งมีเครื่องมือวิญญาณอยู่เรานำกระสุนปืนใหญ่วิญญาณที่อยู่กับที่ระดับสูงและทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้มีเพียงสิ่งเหล่านั้นเท่านั้นที่สามารถจุดชนวนได้ฮั่ววีเฮาคำนวณอย่างระมัดระวังสถานที่นั้นอยู่ต่ำกว่าพื้นดินร้อยเมตรและโครงสร้างของมันก็เสริมความแข็งแกร่งเป็นพิเศษการระเบิดไม่น่าจะมากถึงขนาดนี้แม้ว่าจะมีการระเบิดภายในโกดังก็ตามวีเฮาประมาณการว่าจะเกิดแผ่นดินไหวขนาดเล็กและแผ่นดินจะสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเล็กน้อยเป้าหมายหลักของเราคือการทำลายเครื่องมือวิญญาณที่เก็บไว้ในโกดังเท่านั้นและคงจะดีถ้าแรงระเบิดสามารถทำลายโลหะหายากบางส่วนภายนอกได้ในเวลาเดียวกันเสียงที่เกิดจากการระเบิดจะทำให้เขามีโอกาสหลบหนีจากชานเมืองด้านตะวันตกดังนั้นเราจึงดำเนินการตามแผนเราไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆแรงระเบิดถึงได้มีพลังมหาศาลทุกอย่างเกินความคาดหมายของเรามากในขณะที่ผลลัพธ์ก็ผิดปกติมากเช่นกันผู้วีเฮายังต้องการชะลอแผนการบุกรุกของจักรวรรดิสุริยันจันทราคิดดูนะผู้อาวุโสเสียนเหตุการณ์ที่นำไปสู่การนองเลือดมากมายและการสูญเสียชีวิตจำนวนมากนี้เป็นอุบัติเหตุอย่างแท้จริงอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเพียงเพราะวัตถุระเบิดอื่นๆที่ไม่รู้จักถูกกระตุ้นหากระเบิดเหล่านั้นพร้อมด้วยเครื่องมือวิญญาณและกระสุนปืนใหญ่ที่อยู่กับที่ที่เราทำลายถูกนำมาใช้ในการรุกรานของพวกเขาผู้คนจำนวนมากจะต้องเสียชีวิตข้าเกรงว่าจำนวนนั้นอาจจะมากกว่าชีวิตที่เสียไปในวันนี้ถึงสิบเท่าร้อยเท่าดังนั้นข้าไม่คิดว่าฮั่ววีเฮาทำอะไรผิดถ้าท่านต้องการจะลงโทษเขาก็ลงโทษข้าด้วยเสียงของหวังตงเอ๋อแน่วแน่อย่างมากขณะที่เธอจับมือขวาของฮั่ววีเฮาแน่นความทุกข์ทรมานทำให้เกิดความสนิทสนมอย่างแท้จริงตงเอ๋อกำลังยืนอยู่ข้างข้าในช่วงเวลาที่สำคัญเช่นนี้เธอไม่ได้หวาดกลัวกับการระเบิดอันน่าสะพรึงกลัวนั้น และเธอไม่ได้ดุหรือต่อว่าข้าเลยเธอสนับสนุนข้าความประหลาดใจของฮั่ววีเฮาความเจ็บปวดความรู้สึกผิดการทำอะไรไม่ถูกการตำหนิตัวเองและอารมณ์เชิงลบอื่นๆของฮั่ววีเฮาลดลงอย่างเห็นได้ชัดเมื่อได้รับการสนับสนุนที่ดื้อรั้นของเธอความแข็งแกร่งทางจิตใจของเขานั้นเหนือกว่าคนทั่วไปเสมอมาและคนรักของเขายืนอยู่ข้างเขาในเวลาเช่นนี้ดวงตาของฮั่ววีเฮาถูกกำหนดไว้แล้วแต่ตอนนี้พวกมันเริ่มลุกเป็นไฟด้วยความเพียรและความอดทนมากขึ้นหวังชิวเอ๋อเดินออกไปแล้วจ้องมองผู้อาวุโสเสียนขณะที่เธอกล่าวว่าแม้ว่าท่านจะยืนยันที่จะตำหนิใครก็ตามฮั่ววีเฮาก็ไม่สามารถถูกตำหนิได้ทั้งหมดตอนนั้นเขาอยู่ในรูปแบบของจิตวิญญาณของเขาเท่านั้นและเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยตงเอ๋อเชียวเชียวและข้าเป็นคนติดตั้งระเบิดเวลานั้นดังนั้นเราจึงเป็นผู้กระทำความผิดแล้วยังไงล่ะสิ่งต่างๆกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วดังนั้นจึงไม่มีประโยชน์ที่จะพูดมันอีกต่อไปคำพูดของหวังชิวเอ๋อแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเธอตรงกันข้ามกับการโต้แย้งที่สมเหตุสมผลของวังตงเอ๋อบุคลิกของเธอไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อยแม้ว่าเธอจะพูดกับผู้อาวุโสเสียนเชียวเชียวพยักหน้าและกล่าวว่าใช่ชิวเอ๋อพูดถูกเราสามคนเป็นผู้กระทำความผิดสิ่งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับพวกวี่เฮาเขาแค่ช่วยเราคำนวณและมีเพียงเราสามคนเท่านั้นที่สามารถดำเนินการใดๆได้จริงเราเป็นคนตัดสินใจขั้นสุดท้ายพวกวีเฮาหัวเราะและพูดว่าพวกเจ้าไม่ต้องช่วยข้าแบกรับความรับผิดชอบนี้ความผิดพลาดคือความผิดพลาดและตอนนี้เมื่อข้าคิดดูแล้วการระเบิดในโกดังนั้นก็อาจจะทำให้เกิดการระเบิดในโกดังอื่นวัตถุระเบิดเหล่านั้นน่าจะเป็นเครื่องมือวิญญาณระดับสูงที่เก็บไว้ในศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อข้าควรจะคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นการระเบิดของเรานั้นอยู่ใกล้กับคุณธรรมอันเลื่องชื่อมากการทำลายศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อเป็นส่วนหนึ่งของแผนของเราแต่ข้าก็กระตือรือร้นเกินกว่าจะทำสำเร็จและการกระหายความสำเร็จก็นำไปสู่หายนะครั้งนี้พลเมืองผู้บริสุทธิ์จำนวนมากอาจตายไปแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะว่าการแข่งขันวิญญาณจารย์เยาวชนระดับสูงยังคงดำเนินอยู่แน่นอนว่ามีนักเดินทางจำนวนมากในเมืองรุ่งเรืองเขาเม้มริมฝีปากแน่นหลังจากพูดประโยคนี้แม้ว่าเขาจะไม่ชอบจักรวรรดิสุริยันจันทราแต่พลเมืองของจักรวรรดิสุริยันจันทรานั้นบริสุทธิ์และผลที่ตามมาของภัยพิบัติครั้งนี้ก็เกินจินตนาการเขาไม่รู้ว่าจำนวนผู้เสียชีวิตที่แท้จริงเป็นอย่างไรในเมืองรุ่งเรืองอารมณ์ของผู้อาวุโสเสียนสงบลงเล็กน้อยเขากำลังจะพูดอะไรบางอย่างแต่มีเสียงที่เป็นมิตรและค่อนข้างน่าเชื่อถือดังขึ้นอารมณ์ของผู้อาวุโสเสียนสงบลงเล็กน้อยเขากำลังจะพูดอะไรบางอย่างแต่มีเสียงที่เป็นมิตรและค่อนข้างน่าเชื่อถือดังขึ้นผู้อาวุโสเสียนเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับพวกเขาเลยผู้วีเฮาและข้าเป็นคนวางแผนเรื่องนี้ทั้งหมดและข้าเป็นพี่ใหญ่ของสำนักถังดังนั้นข้าจึงเป็นคนสุดท้ายที่จะตัดสินใจว่าเราควรจะดำเนินการนี้หรือไม่ทั้งหมดนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าข้าไม่ได้ตัดสินใจข้าไม่คู่ควรที่จะอยู่ในลานด้านในอีกต่อไปและข้าขอให้สถาบันการศึกษาขับไล่ข้าเพื่อเป็นการลงโทษเสียงของเป้ยเป้ยสงบแต่มุ่งมั่นใบหน้าของเขายังคงซีดเล็กน้อยแต่ตอนนี้เขาขยับได้เป้ยเป้ยค่อยเดินไปข้างหน้าฮั่วหวีเฮาและยืนอยู่ระหว่างเขากับผู้อาวุโสเสียนดวงตาของผู้อาวุโสเสียนเป็นประกายเมื่อเขาจ้องไปที่เป้ยเป้ยแล้วรอให้เขาพูดต่อเป้ยเป้ยสบตาผู้อาวุโสเสียนและกล่าวต่อว่าหากต้องโทษใครคนหนึ่งในเรื่องนี้ข้าก็ต้องเป็นคนที่ถูกตำหนิเพราะข้าคือคนที่อนุมัติการดำเนินการนี้ผู้อาวุโสเสียนข้าไม่ได้พยายามที่จะรับผิดชอบแทนพวกเขาแต่ข้าจะไม่พยายามลดหย่อนตัวเองไม่ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไรและทำไม ข้าก็ยังเป็นคนตัดสินใจขั้นสุดท้าย ผลลัพธ์และผลที่ตามมานั้นเกินวิจารณญาณและความคาดหวังของพวกเรามาก และความเป็นจริงที่เราฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมาย ไม่มีใครอยากเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้น เพราะพลเมืองเหล่านี้บริสุทธิ์ แม้ว่าพวกเขาจะอาศัยอยู่ในอาณาเขตของศัตรูของเรา เราจะรับผิดชอบอย่างเต็มที่สำหรับเรื่องนี้ ข้าสามารถพูดได้เพียงว่าที่สถาบันทั้งสำนักถัง จะออกจากลานด้านในยกเว้นฮั่ววีเฮาอย่างไรก็ตามฮั่ววีเฮาไม่สามารถออกจากสถาบันการศึกษาได้ ท่านคงจะจำได้ว่าผู้อาวุโสมู่ได้สั่งเราว่าฮั่ววีเฮาจะเป็นปรมาจารย์ศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อ รุ่นต่อต่อไป ความผิดพลาดนี้เกิดขึ้นเพราะคำสั่งและความเป็นผู้นำที่ไม่เพียงพอของข้า ดังนั้นเขาไม่ควรเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด นอกจากนี้ท่านได้เห็นสิ่งที่เขาสามารถทำได้ด้วยตาของท่านเอง เขาเป็นอนาคตของสถาบันการศึกษา หากวีเฮาเติบโตขึ้นอย่างแท้จริง โรงเรียนสื่อไหลเคอร์จะเป็นสถาบันอันดับหนึ่งของทวีปเสมอ ผู้อาวุโสเสียนส่ายหัวและพูดว่า เอาละ ข้ารู้แล้วว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้อย่างไร และข้าเชื่อใจพวกเจ้า บอกคนที่เหลือเราจะไปกันในอีก สิบห้า นาที ผู้อาวุโสเสียนสำรวจทุกคนด้วยสายตาสงบ ก่อนจะหันหลังและจากไปโดยไม่พูดอะไรอีก